หมายดีนะความหมายดีนะ ครับยิ่งรู้จักกันนานขึ้นนานขึ้นแล้วก็ยิ่งได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนกันมากขึ้นนะครับผม ยิ่งผูกพันเนี่ยยิ่งรักกันมากขึ้น เราต้องยอมรับในสิ่งที่คนที่เรารักเป็นให้ได้ไม่ว่าเขาจะเหวี่ยงแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะหล่อขึ้นทุกวันแค่ไหน เอานี้พูดถึงผมไม่ได้พูดถึงผมเลยนะ อะไร คิดเอาเองคิดเอาเอง นะครับก็ ดีใจมากวันนี้มาอยู่ที่พารากอนฮอลล์แห่งนี้นะฮะก็ไม่พารากอนฮอลล์ดิ ที่นี่คือ พารากอนฮอลล์ถูกแล้วครับถูกแล้ว ถูกแล้ว ท้วงผมทำไมอ่ะ ที่นี่คือพารากอนฮอลล์นะฮะก็เป็นสถานที่ที่เคยจัดคอนเสิร์ต นะครับ ของรุ่นพี่ๆเข้าไปนะครับผม วันนี้ก็มาร่วมงาน Thailand Comic Con นะครับ 2014 เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจัดอย่างที่บอกว่าตื่นเต้นมากนะเพราะว่าเราไม่เคยจัดงานแบบนี้เกิดขึ้นเลยแล้วก็เป็นงานที่ เหมาะกับเด็กๆนะครับเหมาะกับเด็กๆมากๆวันนี้ นี่เด็กเด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเยอะ เด็กเยอะกลับไปหมดแล้วกลับไปหมดแล้ว พูดถึงความรักเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอไปแล้วมีอีกเพลงหนึ่งขยี้เข้าไปอีกขยี้ความรักเข้าไปอีก ขยี้ให้รู้ว่าเราเนี่ยรักเธอคนเดียวเท่านั้นนะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ เธอทำให้ฉันเข้าใจ ในคำว่ารักที่มันหายไป หายไปจากใจมานานแสนนาน เธอทำให้ฉันรู้สึกว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าใจ ของเธอ อะไรที่ฉันพลาดไป กับสิ่งที่ทำให้เธอเสียใจ ที่เคยทำเธอมีน้ำตา ต่อจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่ให้เป็นอย่างที่แล้วมา สัญญากับเธอด้วยหัวใจ เธอคือความหมายของทุกลมหายใจในวันนี้ เธอคือความรักและคือไออุ่นหนึ่งเดียวที่ฉันมี ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแต่ใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีสิ่งใดมันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าใจ ของเธอ
ขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับผม จะน่ารักมากขึ้นช่วยกันร้อง
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียบเท่าใจ ของเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะความรัก ยิ่งใหญ่มากนะความรักยิ่งใหญ่มากครับผม